สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ตีสามสี่สิบห้าวันนี้ จะไปวิ่งฮาล์ฟมาราธอนงานเป็ดงานอุดรฮาล์ฟมาราธอน อ๋อซ้อมน้อยมาก แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดกิโลซ้อมน้อยแล้วช่วงไดเอทด้วยเตรียมแข่ง ยังไงก็ไปตามดูนะครับ เขาโอเคไหมว่า เป็นงานฮาล์ฟมาราธอนที่ดีที่สุดในอีสานตอนบน ดูนะมันจะสู้งานขอนแก่นได้ไหมผมแต่ผมคิดว่ามัน มันจะเกิน เราค่อยดูกันครับ ดูเสื้อเสื้อสี เสื้อ เสื้อ ดูเสื้อไปดิมาบ้านโลกหน่อยนึง ไปเจอกันที่สนามสวัสดีครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ รางวัลแฟนซีค่ะ
ตอนนี้ก็ มาถึงในงานละ
แฟนซีก็ เงินรางวัลวันนี้มีเงินรางวัลแจกสำหรับแฟนซีด้วยนะคะใช่ค่ะ
มาถึงในงานแล้วครับคนน้อยกว่าที่คิดเยอะเลย คนน้อยมากปีนี้ น่าจะเป็นเพราะโควิดด้วย
ทั้งหมดสี่รางวัลนะคะ รางวัลละ สี่พัน บาท สามพันบาทสองพัน
คนค่อนข้างน้อยเลย
บาทแล้วก็หนึ่งพัน บาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้เราเห็นตอนนี้ก็
เดี๋ยว จะทัวร์พาดูบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวผมจะเดินไป
แอบเห็นนะคะแอบเห็น
สีสันเริ่มมาแล้ว
ตรงจุด สตาร์ทนะครับ
แล้วก็นะคะในรางวัลสำคัญอีกรางวัลหนึ่งนะคะสำหรับอันดับ
ไม่รู้คนยังไม่มาไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้โหใช่
ให้ไปด้วยนะคะ
นี่นะครับ
ดีเลยนะคะก็
จุดสตาร์ทจะอยู่ตรงนั้นต้นแสง
ค่ะ
อันนี้ก็เอาไว้เดินทาง
ใช่แล้ว
สตาร์ทอยู่ตรงนั้น
นะคะก็
เขาก็ โออจะได้
อยากจะบอกว่านะคะเอ่ออ้อแต่สำหรับ
ตั๋วเครื่องบิน ของแอร์เอเชีย
วันนี้ fun run เราก็มีถ้วยรางวัลมอบให้นะคะแต่ว่า overall fun run เนี่ย
Udonthani บ้านเชียงครับ พูดเล่นพูดเล่น ไม่รู้ว่าได้
หนึ่งอันดับเท่านั้นที่จะได้รับตั๋วเครื่องบินไปยังไงก็
ไม่ได้หรอก <laughs> ชาตินี้
สู้ๆนะจ๊ะ fun run ปกติสนามอื่น
โอเค
fun run ไม่มีถ้วยรางวัลให้สนามนี้เราใจดีมากนะคะแจกให้ fun run ด้วยนะคะก็
ฝรั่งอันติ
อย่าลืมนะคะทุกทุกท่านที่เข้าเส้นชัยแล้วไปเช็คผลรางผลการแข่งขันนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจับเวลาแบบ shift time นะคะ
ก็วิ่งไป รอบๆงานนะครับ สตาร์ทที่ทุ่งศรีเมือง อุดร ห่าง จาก ที่พักผมประมาณสัก
ด้วยเหตุที่ว่า
สองโลสามโลสี่โล
เเราปล่อยตัวกันแบบ
ประมาณนั้น
new normal
โอเค เดี๋ยว
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเว้นระยะห่างปล่อยเป็น wave เนี่ย
จะไปดูจุดสตาร์ทกันนะครับผมแล้วค่อยมาวอร์มกัน
เราก็ให้ความยุติธรรม
อ่า ตรงนี้ก็
นะคะแล้วก็อีก
จะเป็น จุดสตาร์ทนะครับ
หนึ่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะทีมงานเรียนแจ้งมาสำหรับ bib นะคะหรือว่าหมายเลขของท่านนะคะสามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนนะคะสแกน
เชิญออกก็ อยู่นั้น จุดสตาร์ท พี่ๆ
สแกนได้เลยหลังจากที่ท่านเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ
แล้วก็
สแกนปุ๊บนะคะ ผลการแข่งขันเนี่ยจะออกมาเลยนะคะ
สตาร์ท อยู่ตรงประตูเมือง
สามารถเข้าไปดูได้ ด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ
ยังไงเจอกัน
ไม่ต้องไปออกันนะคะที่จุดรายงานตัว
โอเค
อ่า
สแกนแล้วขึ้นปุ๊บนะคะ ก็สามารถที่จะ
พี่ pacer
ไปรายงานตัวได้เลยนะคะ
ก็คง
ค่ะ
ที่เส้นชัย
ไม่ตาม pacer ไป
ใช่เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของอ่า
ค่ะ
ตามไป
ของรางวัลนะคะในปีนี้นะคะเป็นปีแรกที่ถือได้ว่าระยะฮาฟเรามีเสื้อ
ไม่ตายตัว ของทุกทีมงานนะครับแล้วก็
finisher ให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่เข้าเส้นชัยนะคะแล้วก็ตามเวลา cut off สี่ชั่วโมงนะคะเราก็จะได้รับเสื้อ finisher เข้าไปด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะตรงนี้ก็จะเป็น
รอบๆนี้ครับจุดสตาร์ทรอบๆจุดสตาร์ทนะครับ
ปีแรกที่เรามีการแจกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเสื้อ finisher นะคะ ก็จะรับได้ที่เส้นชัยเช่นกันนะคะ
โอเคเดี๋ยวสักพักจะ warm ละ
นักกีฬาทุกท่านร่างกายหรือว่าอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยเย็นนะคะ
เกลือแร่แม่งหมดตลอดเลย
อาจจะทำให้
ก็ไม่แน่ใจงานบ้านตัวเอง
เกิด cramp cramp คืออะไร cramp ก็คือตะคริว
ก็ไม่รู้ว่า เกลือแร่จะหมดไหม
นะคะ เวลาที่เราอบอุ่นร่างกายไม่เพียงพอหรือว่าร่างกายเราเย็นเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยปวดหัวปวดท้องหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมตะคริวขึ้น
แต่ก็เผื่อไว้ก่อนเหมือนทุกๆงาน ไงก็ชมไว้ ลืมบอกนะครับว่า cut off ที่ สี่ชั่วโมงสบายสบาย
บาดเจ็บกล้ามเนื้อ
จบสบายสบาย
อย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือยืมเงินนะคะอันนี้ไม่ยืมนะคะ
แล้วก็ แปลกมากงานนี้
ค่ะ
ก็ ก็นะคะถ้าใครที่รู้สึกไม่สบายตัวค่ะนะคะ
ยืนมาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่เจอคนรู้จักสักคนเลย
ก็เป็นเป็นถือว่าเป็นนักวิ่งที่เป็น
ปกติต้องมีบ้างละ เย้
แล้วก็ท่านปลัดเทศบาลนคร Udonthani นะคะท่านอาทิตย์บุตรนะคะ
ก็จะปล่อยตัวแล้วนะครับ แต่ว่า เขาให้ใส่แมส ตอนปล่อยตัว
แล้วก็ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด Udonthani ด้วยนะคะก็
หลังจากนั้นค่อยว่ากัน คนก็
นะคะ ก็เป็นที่น่ายินดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ
ระดับ ก็ไม่เยอะเหมือนทุกๆปี
เราเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่กีฬานะคะ ก็
ใช่ค่ะ
ถือว่าวัตถุประสงค์ของงานในวันนี้นะคะ ก็ได้สำเร็จบรรลุลุล่วงไปด้วยดีนะคะ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านกีฬาให้กับเทศบาลนคร Udonthani ด้วยนะคะ
จังหวัดของกีฬานะครับแต่ว่าเอาของ
ค่ะนอกจากนี้แล้ว
ค่ะ
จังหวัดกูออกไปเฉยเลย
เนี่ยนะคะรายได้นะคะเราก็จะนำเข้าสมทบกองทุนโรงมูลนิธิโรงพยาบาล
เป็ด
โรงพยาบาลเทศบาลนคร Udonthani
เทศบาลนคร Udonthani ด้วยนะคะ
ค่ะเหลือเวลาอีก หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะหนึ่งนาทีเอ้ายี่สิบเอ็ดกิโลเมตรขอเสียงด้วยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาร่วมกันนะคะ รอเวลาสัญญาณจากทีมงานนะคะ ในการปล่อยตัวหนึ่งนาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะสำหรับระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เตรียมตัวได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะ มานับ นับถอยหลังพร้อมกันนะคะสำหรับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรในงาน Udonthani Half Marathon นะคะ เราจะนับพร้อมกันที่ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ ขอซาวหน่อย ขอซาวหน่อยค่ะ ขอซาว หน่อย ปล่อยตัวไปแล้วนะคะสำหรับระยะ สิบเอ็ดกิโลเมตรนะคะขอให้วิ่งให้สนุกนะคะ วิ่งให้สนุกและปลอดภัยนะคะตอนนี้ฟ้ายังไม่สางระมัดระวังนะคะระวังชนคนข้างๆนะคะ
โอ้โห
นักวิ่งเยอะมากนะคะยังได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเช่นเคยนะคะกว่า
ก็
หนึ่งพัน ท่านนะคะสำหรับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรแล้วก็เดี๋ยว ในระยะ สิบจุดห้า กิโลเมตรถัดไปเดี๋ยวเรามีโชว์ด้วยนะคะก่อนปล่อยตัวค่ะ นะคะอุดรธานีเมืองอุดร เปิดบ้านต้อนรับนักวิ่งจากทั่วทุกสารทิศประเทศไทยนะคะหรือว่าจะเป็นนักวิ่งจากภาคอีสานกันเองนะคะหรือว่าเป็น
เจอไว้ไว้ที่ป้ายเลย
อุดรธานีเองเลยก็มานะคะ
ตอนนี้ยังไม่ก็ แปดร้อยเมตรสิบ จุดให้น้ำแรกนะครับประมาณกิโลเมตรที่สอง ก็ ทางซ้ายและขวา ต่อไปไม่รู้ ก็ กิโลเมตรสอง โอเคครับ มานะครับก็กิโลที่สี่ ก็วิ่งเพจสบายสบาย เกหกไปปลายเกือบเจ็ด ขอซ้อมมาหน่อย แต่ว่าก็ มีคนกลับตัวแล้ว ป้าสู้ๆ <laughs> ก็วิ่งกลับตัวแล้ว ไม่ รีบไม่มากแบบเมื่อวาน <laughs> โอเค ไปต่อเรื่อยๆสบายๆจุดให้น้ำที่สองนะครับอยู่กิโลเมตรที่สอง เหมือนเดิมครับยังไม่มีจะแรก โอเค ไปไปต่อ จุดกลับตัวนะครับอยู่หน้าประตูกองบิน ก็ กิโลที่ห้าประมาณนั้น ก็มีจุด ปฐมพยาบาล มีเช็คบิด มีพยาบาล มีเทวดา มีเด็กทารก โอ้ย โอเคครับไปต่อเจอกันกิโลที่สิบ มานะครับ ก็เข้าสู่กิโลเมตรที่สิบก็เพจ เพจเดี๋ยวถึงก่อน เพจหกจุดสี่สอง ก็ สำหรับไม่ได้ซ้อมอะไรก็ เวลาโอเคมากนะ ซ้อมแค่สองวัน แล้วก็ จุดให้น้ำเริ่มหาย ไม่น่าทิ้งขวดน้ำเลย ตอนนี้ก็ทิ้งขวดน้ำไปละ วิ่งไปเรื่อยๆผ่านหน้าที่ทำงาน แต่อากาศดีครับ อากาศดีแต่รถเริ่มเยอะละ ฝุ่นก็เริ่มมา เดี๋ยวไปเจอกันที่กิโลที่สิบห้านะครับ ว่าจะยังวิ่งอยู่ไหม ตอนนี้ก็ยังวิ่งไม่หยุดพักนะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ เข้ากิโลที่สิบห้าแล้ว ก็จะได้ลอดอุโมงค์ ก็ ช่วงนี้ก็เดินบ้างวิ่งบ้างแล้ว เป็นหลักๆเลย <laughs> ตอนนี้คือหิวข้าว น่าจะโหลดน้อยไป ช่วงในแข่งด้วย ซ้อมก็น้อย มันจะประหยัดคาร์โบไฮเดรตหมด ก็หิว แต่ก็ กินโปรตีนบาร์ไปอันนึงมีคาร์โบไฮเดรตน้อยนึง ก็เลยมีแรงขึ้นมาหน่อย ก็น่าจะเพราะ คาร์โบในร่างกายดี ตอนนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะลงอุโมงค์ จะถ่ายตอนลงอุโมงค์เลยละกัน โอเคครับ